ครับ ท่านประธานครับขอขออนุญาตถามทางด้าน คงต้องถามปปชนะครับอีกสักสองข้อด้วยกันนะครับฝากท่านผู้ช่วยด้วยเรื่องหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญก็คือที่เกี่ยวกับประชาชนนะครับคือเรื่องการการแจ้งเบาะแสการทุจริตต่างๆนะครับแล้วก็ปปชเนี่ยก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเงินรางวัลเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยจะขอเรียนถามว่าเงินรางวัลเนี่ยใช้งบประมาณในส่วนไหน นะครับในการที่จะ <coughs> จะให้กับผู้แจ้งเบาะแสแล้วก็ได้มีการ มีการให้ไปบ้างอย่างไรหรือไม่นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการที่จะดูแลทางด้านผมเข้าใจว่ามีกรรมการดูแลอยู่นะครับอันนี้ก็จะถามว่า ในในรอบปีโดยเฉพาะปีหกสี่เนี่ยได้มีการใช้เงิน <coughs> รางวัลผู้แจ้งเบาะแสไปอย่างไรหรือไม่นะครับจำจำนวนประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับ <coughs> แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับเรื่องผมยังติดใจเรื่องเงินเงินเงินกองทุน การป้องกันและการปราบปรามการทุจริตปปช เข้าใจว่า ได้มีงบประมาณเพิ่มขึ้นตามลำดับตอนแรกเนี่ยปีก่อนๆนั้นได้สิบล้านเท่านั้นท่านประธานฮะและทางด้านองค์กร คณะกรรมาธิการองค์กรอิสระก็ได้พยายามที่จะดีเฟนต์เรื่องนี้จนได้มาร้อยล้านนะครับแล้วก็ปีต่อไปเนี่ยได้ร้อยห้าสิบล้านขณะนี้เนี่ยเงินกองทุนปปชเนี่ยเงินกองทุนการป้องกันการทุจริตเนี่ยขณะนี้เนี่ยได้ได้ได้ใช้ไป อย่างไรนะครับ เหลือจำนวนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไอ้ที่ใช้ไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วใช้ไปในเรื่องของของอะไรบ้างนะครับงานป้องกันหรือเป็นงานทางด้าน การ อะไรการปราบปรามอะไรก็แล้วแต่นะใช้ไปอย่างไรบ้างนะครับครับขอเรียนถามสองสองข้อครับท่านประธานครับ